สวัสดีครับเยี่ยมมาตกกับไมค์แก้วนะครับ วันนี้ยังอยู่กับของขายเช่นเดิมครับแต่ของแจกฟรีก็ยังมีอยู่ในกิจกรรมกลูโนวานะไอซ์วอล All New นะครับนั่นเองนะนอกจากตัว กิจกรรมของฟรีช่วงนี้แล้วนะครับกิจกรรมของขายเนี่ยก็จะมาเต็มๆเช่นเดียวกันเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าตุลาคมนะน้องๆปิดเทอมก็มีเวลาเล่นเกมก็อยากเอาของมาขายให้เยอะๆจะได้แบบว่ามีเวลาใช้กันเยอะๆนะครับกิจกรรมรอบนี้เนี่ยจะเป็นตัวกล่อง สุ่ม ทรงผมนะครับซึ่งน่าจะชอบกันเพราะว่าทรงผมข้างในเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับตามท้องเรื่องเลยนะของกล่องนี้นะครับจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะครับราคาถูกมากๆก็คือราคากล่องละ 6 เพชรเท่านั้นถ้าเข้ามาดูในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะเป็นกล่องแบบนี้ ราคา 6 เพชรซึ่ง น้องก็จะมีโอกาสได้ของที่เป็นทรงผมไปเลยนะครับหรือเป็นทรงผมแบบเช่า หรือได้โทเค็นนะครับที่จะไปสะสมแลกทรงผมได้นะแบบนี้ก็คือรูปแบบมันจะเหมือนไอตัวกล่องนี้แหละแต่ว่าเปลี่ยนไอเทมข้างในกับราคาครับราคาจะ6เพชรแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นทรงผมไม่ใช่ หน้าตา โอเคมาดูของกันเลยดีกว่านะวันนี้อาจจะใช้เวลาในการหาของนานนิดนึงเพราะว่าของนี่มันเยอะมากๆนะครับ เริ่มจากของผู้ชายก่อน ขอเปิด นะ เริ่มจากอันแรกนะครับ เป็นทรงผมหนุ่มเทสดีนะชื่อทรงว่าหล่อบังตาโอ้โห เดี๋ยววะ ระดับสีม่วงฮึบฮึบ แน่ทรงผมหนุ่มเทสดี นะ หนุ่มแบบเหมือนทรงหนุ่มอนิเมะ ใครที่แบบว่าชอบดูอนิเมะญี่ปุ่นนะจะเห็นว่าจะมีคนที่แบบชอบแบบทรงผมแบบบังตาบังตานะอารมณ์แบบ ที่ชอบใช้ภาพโปรไฟล์ชื่ออะไร เฮียวกะปะ ชื่อเรื่องเฮียวกะปะ ปริศนาความทรงจำ เฮียวกะ นะพระเอกชื่ออะไรไม่รู้ไม่ดู ก็จะเป็น ทรงประมาณนี้นะ โฮตาโตะ โฮตาโร่โอเรกิอ่ะ ตัวนี้อ่ะ ใช่ปะ ขอไป search แบบ ใช่โฮตาโร่โอเรกินะครับก็ ทรงผมประมาณนี้เลยนะจะเป็นแบบว่าหนุ่ม taste ดีนะครับที่ผมแบบปิดตาปิดตาหน่อยๆนะครับอันนี้ก็ รู้ว่าชอบกันนะก็ เห็นชอบใช้ display เป็นตัวละครตัวนี้กันนะครับ นี่ก็ใช้ได้นะครับรอบบางตาถูกมากด้วยราคาแค่99โทเค็นสำหรับคนสวยนะครับ ต่อมาปัดเป๋นะปัดเป๋นี่ก็ ของเก่าของเรานะสุดฮอตอันนี้ราคาแพงหน่อยอยู่ที่319เพชร แล้วก็ทรงผมถัดมาอันนี้นะครับอันนี้ก็เท่ เป็นทรงผมแบบว่า Ash Flash นะครับสี ควันบุหรี่อะไรประมาณนั้น มีแบบต่างหูด้วย อันนี้อยู่ที่ราคา149เพชรนะครับ แล้วก็ย้อนมาไกลหน่อย นะครับจะเป็น หมวก Level Million ตัวนี้นี่ก็หมวกเท่ ที่69เพชร แล้วก็อีกอันหนึ่งคือจะเป็นทรงผมนักสำรวจผู้ชาย ตัวนี้นะอันนี้อยู่ที่ ราคา129เพชร แล้วแต่รักตัวไหนชอบตัวไหนก็ไปจัดกันได้นะครับ ต่อมาของผู้หญิงกันบ้างนะครับ จะมีบางอันอาจจะใส่ได้2ตัวละครไอ้2เพศนะครับ บางอันจะใส่ได้แค่บางตัวละคร ของผู้หญิง เริ่มจาก Purple Plus ก่อนนะ Ice Flake นี่ตัวนี้นะครับมาตอน Winterland ปีที่แล้ว ทรงผมนี้ก็สวยนะเป็นสีดำไล่ลงมาสีน้ำเงินสีฟ้าอ่อนแล้วก็ทิ้งสีฟ้าอะไรประมาณนั้น แสกกลางแสกกลาง อันนี้อยู่ที่69โทเค็นเท่านั้นนะถูกๆก็ ชึบ ตัวนี้นะครับ Song of Hana Song of Hana อันนี้ก็น่ารักดีแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮาราจูกุเกิลอะไรแบบนี้ อันนี้ราคาอยู่ที่99โทเค็นนะครับก็ไม่ได้แพงมาก ถอยลงมาอีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็น hood สุดเท่นี่ Dark Road Lurker นะครับตัวนี้เท่ นะมองด้านหลังจะเป็นแบบ เหมือนผ้าจะเป็นแบบซีทูใสๆ ข้างหน้าเป็นทรงผมปิดตาแนวแบบ ลงแบบตัวร้ายอนิเมะญี่ปุ่น ชุดนี้ความจริงชุดนี้เท่อย่างชุดเลย มาแนวแบบทรง ตัวร้ายตัวร้ายเนี่ยโอ้โหอย่างเท่เลย นะครับ นี่ก็อยู่ที่ราคา69โทเค็นเท่านั้นไม่แพงเลย นะครับ ต่อมา ทรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ อยู่คู่กับ Free Fire มาอย่างยาวนานแล้วก็มีคนชอบเยอะมากๆนะครับ นะชอบเรียกกันว่าทรงจินตลานะครับหรือว่ามือสังหารแดนมังกรก็คือชุดนี้นะครับเป็นหน้าม้า พี่จินตลาเขาหน้าม้าเขาจะเป็นแบบ signature นะเวลาเราเห็นคนตัดหน้าม้าแล้วแบบ ผมสั้นๆผมบ๊อบเนี่ยจะบอกว่าทรงจินตลานะตัวนี้ก็มา อยู่ที่79โทเค็นนะสำหรับใครที่อยาก ได้ทรงนี้ไป ต่อมานะครับ ทรงหล่อบังตานะของอันเมื่อกี้ก็สามารถใส่ตัวละครผู้หญิงได้ด้วยเท่มากดูดิ ตัวผู้หญิงใส่แล้วโคตรเท่ทำไมดูเท่กว่าตัวผู้ชายวะโอ้มีตานี้ผู้หญิงเท่ น้ำตาสีดำ นี่ ถ้าถอด อยากถอดแว่นให้ดู ใส่อันนี้แหละตาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะบังตานิดหน่อย นะ ใครอยากเป็นแบบว่า หนุ่มเบียว สาวเบียว นะ เบียวอนิเมะเบียวฟรีไฟนะรวมกันอยู่แล้วนี่ทรงผมเดียวก็ทรงนี้เลยนะครับ น้องใส่ไปน้องจะได้ทั้งเบียวอนิเมะและเบียวฟรีไฟในคนเดียวกัน ต่อมานะก็เป็นปัดเป๋ อ๋อเมื่อกี้ราคาอยู่ที่99โทเค็นนะครับ ปัดเป๋ก็เป็นตัวนี้ปัดเป๋ผู้หญิง อันนี้ก็อยู่ที่ราคา319โทเค็นนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวเมื่อกี้นะครับเหล่าบังตากับปัดเป๋เนี่ยจะเป็นตัวที่ซื้อไปแล้วก็ใส่ได้ทั้งสองเพศเลยก็คือผู้ชายด้วยผู้หญิงด้วยนะครับถือว่าเจ๋ง ส่วนอันสุดท้าย นี่ตัวนี้อันนี้น่ารักมากนะครับของผู้หญิง Ice Flash นะ ก็เป็นตัวที่เข้าคู่กับผู้ชายเมื่อกี้ นะครับ ขอเปลี่ยนเสื้อให้ดูจะเห็นชัดๆนี่ทรงผมนี้โคตรน่ารักนะครับ มีความแบบอนิเมะ girl ทรงผมจะได้สีมาแต่ขาวไปจนถึงแบบเทาเข้มนะครับข้างบนแบบตรงโคนจะเป็นสีขาวไล่ไปดำเทาเข้ม นี่ติดกิ๊บนะลายแบบสายฟ้าสีแดงไป ตัวนี้น่ารักมากราคาอยู่ที่199โทเค็นนะครับ199โทเค็น อยากได้อยากโดนชุดไหนทรงผมไหนก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า